ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมาใช้ไม่ขาดมือเลยนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับแม่ผึ้งนะคะ ในวันที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะก็จะตรงกับวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีนนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็ได้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อนๆมาทำกับข้าวเตรียมนะคะ เพื่อที่จะนำไปวัดแล้วก็นำไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ตอนนี้แม่ผึ้งก็กำลังเตรียมของที่จะไปวัดก่อนจ้ะกับข้าวก็มีเนื้อหมูต้มนะคะ หั่นแล้วก็มีน้ำจิ้มมีเนื้อทอดนะคะแล้วก็มีส้มเขียวหวานมีขนมจ้ะมีน้ำที่จะนำไปกรวดเนาะแม่ผึ้งก็จะไปวัดก่อนจ้าแล้วก็จะมีเงินยี่สิบบาทนะคะ ไปทำฐานด้วยเนาะแม่ผึ้งมาถึงวัดเลยค่ะ ก็จะซื้อน้ำซื้อดอกไม้นะคะเตรียมตัวไปถวายพระก่อนเลยค่ะแม่ผึ้งก็จะใส่บาตรเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะไปกรวดน้ำนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่นะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะพอกลับมาจากวัดนะคะแม่ผึ้งก็ได้เดินทางไปตรงที่ที่เราจะไหว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกห้วยราชนะคะแม่ผึ้งก็จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกจ้ะตรงนี้จะเป็นถนนเส้นห้วยราชสวายจีนะคะ ที่ดินที่เราจะไปนั้นนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างทางไปบ้านฝ้ายนะคะ ก็ยังไม่ถึงบ้านฝ้ายดีหรอก แต่ก็จะเป็นที่โล่งๆเป็นที่ทุ่งนาเนาะก็บรรยากาศสองข้างทางคือดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ถึงแล้วจ้าที่ดินที่เราจะมาทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็ตรงนี้เลยจะอยู่ซ้ายมือนะคะ มาแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ก็ระยะทางจากไฟแดงก็ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะ โดยประมาณนะคะก็ใกล้ๆเองค่ะ นี่เลยเนาะจะเป็นที่ดินแบบนี้เลยนะคะทำเลดีมากค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ เจ้าของที่เขาก็เกรดหญ้าออกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ติดถนนจ้าบรรยากาศตอนเช้าคือแบบดีจริงๆค่ะ บุญทรงกับแม่ผึ้งก็ได้ติดต่อเสนอไปให้เฒ่าแก่เนาะเฒ่าแก่ก็ชอบทางครอบครัวเฒ่าแก่ก็ชอบหลานสาวก็ชอบ ก็เลยตกลงซื้อที่นี่นะคะ พวกเรามาถึงที่แล้วก็มาเตรียมการจัดแจงนะคะ ของไหว้กันก่อนเลยเนาะแม่ผึ้งก็ใส่ถุงใส่ถุงมายังไม่ได้เตรียมเนาะเราก็มาเตรียมที่นี่ก็จะมีพี่สะใภ้นะคะ มาช่วยโดยอีกแรงหนึ่งจ้ะก็ชวนป้าเสียมที่ปลูกแตงโม แต่ป้าเสียมไม่ว่างเนาะป้าเสียมขายแตงโมที่ตลาดจ้าวันนี้เป็นวันพระ ก็จะมีลูกค้าเยอะเนาะจะมีคนที่ไปวัดกันเยอะนะคะป้าเสียมก็เลยไม่ได้มาด้วยเนาะส่วนของไหว้นะคะที่แม่ผึ้งนำมาไหว้วันนี้ก็จะมีหมูมีเป็ดมีไก่นะคะแล้วจะมีผลไม้ห้าชนิดค่ะ แล้วก็มีขนมนะคะ มีของหวานนะคะ มีของคาว มีน้ำเขียวน้ำส้มและมีเหล้าสีเหล้าใสแล้วก็น้ำเปล่าจ้าก็ตามที่เห็นเลยในคลิปเลยนะคะ เราจะหันหน้าโต๊ะนะคะหันหน้าเข้าทางที่เราจะสร้างเราจะสร้างทางไหนก็หันไปทางนั้นเนาะพอดีทางที่เราหันไปคือทางทิศเหนือนะคะเพราะว่าที่ที่เราจะสร้างอยู่ทิศเหนือจ้ะพอเราก็ตั้งโต๊ะอยู่กลางที่ดินเลยเนาะเพราะว่าที่ดินกว้างมากนะคะเป็นที่ดินเนื้อที่สองไร่เนาะก็กว้างมากพวกเราก็เอาเป็นจุดกลางเป็นจุดศูนย์กลางที่วางโต๊ะเลยเนาะตอนนี้บุญส่งก็กำลัง จุดธูปขอพรนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณนี้เนาะก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางนะคะที่ได้ ปกปักรักษาที่แห่งนี้นะคะขอให้ลูกช้างนะคะ ขอมาอาศัยนะคะที่ที่แห่งนี้เพื่อที่จะทำการทำมาหากินเนาะเป็นที่แห่งใหม่ที่จะ มาสร้างโกดังแห่งใหม่ที่เก็บน้ำมันที่รับซื้อน้ำมันนะคะของพวกเราขอให้พวกเรามีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีแต่แบบลูกค้าเยอะๆหลั่งไหลเข้ามารับ แบบรับไม่หวาดไม่ไหวเนาะลูกค้าเยอะมากๆแบบนี้คือขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างคือให้ที่ตรงนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ใหม่จุดทำเงินที่ดีให้พวกเรานะคะเป็นของบริษัทนะคะที่มาตั้งนะคะก็พวกแม่ผึ้งกับบุญสงก็จะเป็นตัวแทนของที่นี่นะคะที่จะดูแลตรงนี้เนาะก็พวกเราก็เต็มที่กับงานนะคะก็ดีใจที่ เฒ่าแก่ ได้ซื้อที่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาเป็นที่ทำงานให้พวกเราเนาะ ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ก็ก็เชื่อได้ว่าเราจะ เจอสิ่งที่ดีๆต่อไปในอนาคตเนาะแม่ผึ้งเชื่ออย่างนั้นค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือของไว้ของพวกเรานะคะนี่ก็คือที่ดินนะคะ กว้างมากใหญ่มากเลยค่ะติดถนนด้วยทำเลดีสวยงามถูกอกถูกใจทุกคนนะคะที่มาเห็นนะคะเฒ่าแก่ก็ถูกใจหลานก็ถูกใจ คุณย่าครอบครัวก็ถูกใจแม่ผึ้งก็ดีใจที่ทุกคนถูกใจค่ะมองไปเห็นรถวิ่งเนาะเป็นสะดวกนะคะติดถนนนะคะติดทางชนบทเนาะแบบว่าเออออกจาก
สาธุ
ที่แล้วก็เข้าถนนใหญ่เลยเข้าไฟแดงแบบสะดวกสบายเนาะแล้วก็อยู่ที่โล่งแจ้งไม่ได้ติดหมู่บ้านนะคะ พวกเราก็ เชื่อได้ว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่มีความสุขและก็เจริญรุ่งเรืองนะคะตอนนี้ก็ ระหว่างที่เราธูปหมดดอกเนาะก็พาน้องแมวเดินเล่นน้องแมวก็มาด้วยค่ะเพื่อนๆรอธูปหมดดอกก่อนจ้าแล้วเราก็จะลาตอนนี้ก็ธูปหมดดอกแล้วค่ะก็จะเตรียมตัวลานะคะเตรียมตัวลาเจ้าที่เจ้าทางนะคะก็ได้จุดธูปไอ้ไข่ด้วยแปดศูนย์สามจ้าเพื่อนๆจ้าใครจะซื้อตามก็ซื้อเลยแม่ผึ้งก็จะซื้อแหละเผื่อที่จะถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
นี้ก็ลาแล้ว
เนาะ นี่เราก็กำลัง นะคะ เอาอาหารที่เราใส่ถ้วยใส่ชามที่เราไหว้
แอม
เจ้าที่เจ้าทางเนาะเราก็จะมาจัดแจงใส่ถุงนะคะ แบบนี้คือ
เออ
ตามความเชื่อของที่บ้านของแม่ผึ้งแถว
จับเยอะตู้โอ้ย
เขตบ้านของเราเราก็จะเป็นการห่อฝากนะคะสำหรับ
โอ้
สัมภเวสีเร่ร่อนที่
ดีนะ โอ้ยรู้สึก
อยู่แถวๆนี้เนาะเพื่อเขาว่าเขามาเห็นแล้วเขาก็จะได้
เมียนไปจ้ะ แบบเศรษฐีกุกบ้าง
มากินเนาะก็พวกเราก็จะเอาไปวางใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยแล้วก็มี
บางได้
หมากพลูมี ธูปเทียนดอกไม้นะคะ เราก็จะ กับน้ำเนาะเราก็มาวางตรงโคนต้นไม้แบบนี้ค่ะแม่ผึ้งก็ได้ทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วแม่ผึ้งก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ